ตอนนี้เลยนะครับตอนนี้เลย ลูกหลานนะครับลูกหลานเชิญเลยนะครับลูกหลานทุกท่านนะครับ ลูกหลานเชิญลูกหลานหรือญาติๆนะครับลูกหลานและญาติๆนะครับเชิญที่ศาลาเลยนะครับตอนนี้เราจะประกอบ
ทัสมิง ปาปะกโต มะยา ขมัทะปาปังวินาสตุ โยโทโส ขมัทะเม นะกตังโทสัง สัพพะปาปะ โลหะจิเต นะสัทธรสมิง ปาปะกตังสัพพะปาปังวินาสตุ กายกรรมสามกรรมอะไร ที่ข้าพเจ้าได้สู่ประก็ดี เบาก็ดี ควรก็ดี สิ่งของ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า
จับไว้แน่น คุณพ่อประมวลรสหอม เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2486 ปีมะแม่ อยู่ที่บ้านบะตำบลบ้านบะ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ประกอบอาชีพ เกษตรกรรม เป็นบุตรของสิบโทบึง รสหอมซึ่งเป็นบรรดา และก็ครูเหมือนรสหอม สกุลเดิมเชิญศรี ซึ่งเป็นมารดา ในปี 2487 คณะครอบครัว ได้ย้ายไปอยู่ที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาในช่วงระยะหนึ่ง หลังจากนั้น ก็ได้ย้ายไปที่จังหวัดขอนแก่น และท่านก็ คุณพ่อก็ได้ลาออกจากราชการ พาครอบครัวอพยพถิ่นฐานมาอยู่ที่ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ในปี 2489 ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ทำนาเรื่อยมา จนปี 2590 ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านยายแย้ม ได้ทำมาหากินในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่ง คุณพ่อเอง มีพี่น้องร่วมสายโลหิตทั้งหมด 8 คนดังต่อไปนี้ 1. นางบุญเที่ยงรสหอม เสียชีวิตแล้ว 2. นางบุญธรรมรสหอม เสียชีวิตแล้ว 3. คุณพ่อประมวล รสหอม ผู้วายชน 4. นายสุเมธรสหอม เสียชีวิตแล้ว 5. นางสำรวมสมสาย 6. นายวิโรจน์รสหอม เสียชีวิตแล้ว 7. นางสำราญ ใจดีจริง และ 8. นางสมใจพรหมลักษณ์ หลังจากที่คุณพ่อได้อพยพมา ปักหลัก ถิ่นฐานทำมาหากินอยู่ที่บ้านยายแย้ม ก็ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม เลี้ยงสัตว์ ตลอดมา ในระดับการศึกษา พอเริ่มเข้าสู่วัยเด็ก คุณพ่อ จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนหนองปือค่ายตะเคียน โรงเรียนบ้านวัฒนาหมู่ที่ 15 ตำบลตะเป๊กอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ในสมัยนั้น หลังจากนั้น คุณพ่อได้ส่งไปบรรพชา เป็นสามเณร นะครับที่วัดบูรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ อยู่กับหลวงปู่ดุลอุตโล จนเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ หลวงปู่ดุล ได้ทำพิธีอุปสมบทให้ คุณพ่อประมวลโดยมีฉายาว่า โชติปาโล และท่าน ได้ส่งไปเรียนธรรมที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร เป็นเวลา 5 ปี จนได้นักธรรมชั้นเอก ถึงปีพ.ศ. 2507 คุณพ่อประมวลรสหอม ได้ลาสิกขาบท มาช่วยบิดามารดา ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนาทำไร่ จวบจนเมื่อปี 2508 เมื่อย่างเข้าสู่วัยหนุ่มสาว คุณพ่อประมวลได้สมรสกับคุณแม่อัมพวนรสหอม สกุลเดิมพันสุข มีบุตรธิดาด้วยกัน3 คนดังนี้ 1. นายสมพรรสหอม การศึกษาจบช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ประกอบอาชีพซ่อมเครื่องไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด สมรสกับนางปุ่น รสหอม สกุลเดิมมาลัย ประกอบอาชีพเสริมสวย เปิดร้านประกอบอาชีพด้วยกันอยู่ที่ บ้านยายแย้มวัฒนา มีบุตรธิดา3 คน 2. นางสาวพัชยาพันสุข รับราชการตำแหน่งพนักงานคดีปกครองชำนาญการ สำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา และ 3. นางสาวชนกการกนกกุลวงศ์ รับราชการตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ สังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ มีบุตรธิดา2 คน คุณพ่อประมวลรสหอม เริ่มต้นชีวิตครอบครัว ด้วยการประกอบอาชีพเกษตรกรรม และเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงครอบครัว เก็บหอมรอมริบ จนมีที่สวนไรนาเพิ่มขึ้น อย่างต่อเนื่อง จนเมื่อปี 2514 ได้รับ ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านวัฒนาหมู่ 2 ตำบลถาวร อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเวลา 6 ปี จนถึงปีพ.ศ. 2520 ต่อเนื่องพ.ศ. 2521 ได้ดำรงตำแหน่งสารวัตรกำนัน เป็นเวลา 15 ปีที่บ้านวัฒนา หมู่ที่ 1 ตำบลยายแย้มวัฒนา อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ และปี 2537 จนถึงปี 2542 ได้ดำรงตำแหน่ง เป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านวัฒนาสามัคคี หมู่ที่ 16 ตำบลยายแย้มวัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ จนเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2554 คุณพ่อประมวลรสหอม ได้มีศรัทธา ลาครอบครัวเพื่อไป บรรพชาอุปสมบทอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการถวายพระพุทธเจ้า และถวายหลวงปู่ดุล อตุโล อัญเชิญอัฐิท่านขึ้นบนมณฑปถวายเป็นพระราชกุศล แด่หลวงปู่ผนึกด้วย ณ วัดป่าขวาวศรีนรินทร์ อำเภอขวาวศรีนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ จนถึงปี พุทธศักราช 2563 ด้านสุขภาพของคุณพ่อ อาจจะไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นัก ประกอบกับทางครอบครัว และบุตรหลาน ก็อยากจะดูแลคุณพ่ออย่างใกล้ชิดยามชรา จึงเห็นสมควรให้ คุณพ่อประมวลรสหอม ลาสิกขาบท ซึ่งฉายาของท่านในขณะนั้นก็คือ ชาติปาโล คุณพ่อประมวลรสหอม ได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกหลานอย่างเรียบง่าย และอบอุ่น อยู่ง่าย ทานง่าย ฉันชอบทำความสะอาดเป็นคนไม่อยู่นิ่ง ชอบทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาด บริเวณบ้าน ดายหญ้าทำรุ่น อยู่กับลูกๆหลานๆเป็นกิจวัตร และคอยให้พรลูกหลานในวันสำคัญของครอบครัว
คณะเจ้าภาพให้กระผม
ไม่ว่าจะเป็น
ได้กราบขอบพระคุณ
วันพ่อ วันขึ้นปีใหม่
หลังจากนั้น
หรือวันสงกรานต์
พิธีกรก็จะอ่าน ประวัติ
เมื่อจบประมาณ
โดยสังเขปของผู้วายชน
เดือนเมษายน
หลังจากนั้น
พุทธศักราช 2566 สุขภาพของคุณพ่อเริ่มเสื่อมถอยลง ทำกิจวัตรได้น้อยลง จนกระทั่งเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา ท่านมีภาวะน้ำตาลในเลือดตก และช็อก ลูกหลานได้นำส่งท่านไป รับการรักษาตัวที่ โรงพยาบาลบุรีรัมย์ และได้พบว่า คุณพ่อ มีอาการปอดบวม โลหิตจาง ร่างกายของคุณพ่อเริ่มอ่อนแอลง ต้องปรับกิจวัตรประจำวัน ทั้งเรื่องนอน เรื่องการ ใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งจะมี ภรรยา ลูกๆหลานๆคอยปฏิบัติเช็ดตัว คอยป้อนข้าว ดูแลอย่างใกล้ชิดเสมอมา อาการของคุณพ่อทรงตัวมาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมา ท่านเริ่มมีอาการอ่อนเพลีย ทานได้น้อย และวันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาติ ลูกๆหลานๆและภรรยา ได้ขออวยพรได้กราบขอพร และกราบขอขมาคุณพ่อเหมือนทุกๆปี ท่านได้บอกกับลูกๆภรรยาว่า ท่านรักทุกคน ไม่เคยถือสาโกรธเคือง และสอนเสมอว่า ในโลกนี้ ไม่มีใคร เป็นที่พึ่งที่ดีกับเราได้ เกินลูก หลาน ภรรยา และครอบครัว ซึ่งคุณพ่อ ก็ขอให้ทุกคน ได้รักกัน ช่วยเหลือกัน โดยตลอด จนเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ที่ผ่านมา คุณพ่อเริ่มเข้ารับการรักษาตัว ที่โรงพยาบาลนางรอง ซึ่งแพทย์ ได้มาทำการตรวจรักษาตามอาการของคุณพ่อ 3 วันแรก คุณพ่ออาการเริ่มไม่ค่อยดีนัก คอยเรียกลูกไปลูบคลำ เช็ดตัว อยู่ใกล้ และให้ลูกนอนหนุนตักอยู่ตลอดเวลา จนมันเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมา เวลาบ่าย 3 โมง แพทย์ได้อนุญาตให้คุณพ่อ เข้าห้องพิเศษ ทันทีที่เข้าไป หลังเช็ดตัวทานอาหาร พ่อกับแม่ก็บอกว่าถึงสถานที่วิมานของฉันแล้ว จากนั้นพ่อมีอาการเริ่มผ่อนคลาย คุยเล่นสนุก มีแต่คำชื่นชม ภรรยา บุตรหลานตลอดมา ซึ่งตลอดช่วงเย็น คุณพ่อได้ฟังธรรม และ ฟัง สวดมนต์ จากพระคุณเจ้าวัดทุ่งสามัคคีธรรมจนจบ กล่าวสาธุครับผม และพ่อก็หลับไป ไม่มีอาการผิดปกติใดๆคุณแม่ จึงเริ่มสวดมนต์ บทพึงตนพึงธรรม ปฏิสัมมาบาท พึงให้พ่อจนใกล้เที่ยงคืน จนกระทั่ง เวลา 0 นาฬิกา กับอีก5 นาที คุณแม่ลุกไปจับมือ และเช็ดตัวคุณพ่อ และคุณพ่อก็จับมือ ของคุณแม่กุมมือกัน แล้วก็รับรู้ ซึ่งกันและกันว่า คุณพ่อ พร้อมที่จะจากไปสู่สุคติภพ ไม่อยากให้ใครร้องไห้ ไม่อยากให้ใครเสียใจ ไม่อยากให้ ลูกๆหลานๆได้อาลัยอาวรณ์ ขอให้ทุกคน นำคำสั่งสอน ที่พ่อเคยสอน เป็นนำทางชีวิตตลอดไป คุณพ่อ ได้จากพวกเราไปอย่างสงบ ด้วยอาการสำรวม ดังคนหลับสบายไปชั่ว นิจนิรันดร์
พุธ 13 ธันวาปี 66 นำความโศก เศร้าใจ อะไรหา พ่อประมวล ของทุกท่าน พลันจากลา จากภารา สู่สวรรค์ ชั้นวิมาน ท่านผู้เคย ทรงศีล ถิ่นรู้จัก ทั้งเป็นนัก ปกครองซึ่ง คนกล่าวขาน งานชุมชน หลายหน้าที่ นานับประการ สู่นิพพาน แล้วไซ ให้อาวรณ์ 5 ธันวา เป็นวันที่ วจีกล่าว สั่งเสียงาน ทุกเรื่องราว เล่าบอกสอน ให้ลูกเมีย ดำเนินตาม อย่านิ่งนอน ขอพักผ่อน ในวิมาน ของฉันที สุขสำราญ คือวัดที่ พ่อประสงค์ ขอดำรง ให้ส่งร่าง ที่แห่งนี้ คำชวนของ พระครูภาวนา ระลึกดี ที่ตรงนี้ จึงเป็นสถาน ท่านขอมาค่ะ สัมผัสมือ ลูบเบาๆ พวกเราจำได้ ประโยคบอกรักลูกไซ เท่ากันหนา ลูกหลานเหลน พึงจดจำ คำสั่งลา เป็นเทวดาณดงพกา บนฟ้าเอ่ย รุ้งงามอารามแพรวรุจิแพรวนภาบน เลื่อนลับพโยมพล มานะใจ จะหลุดลอย ฟ้าลับจะคับฟ้าพระสุธาจะเมืองแมน อาลัยณเดือนแดน ชีวิตแม้นมลาไกล เชิญเทพพิมานชั้นดาวดึงส์มไหศูนย์ ทิ้งบุญไว้เกื้อกูลสถิตมั่นณดวงมาร ปวงชน ปวงลูกหลานขอน้อมเคารพพร้อมเพื่อกราบกราน อัญเชิญดวงวิญญาณพ่อสู่ชั้นวิมานเทิน
ในนามของเช้าวันนี้นะครับในนามในโอกาสนี้นะครับ คุณแม่คุณแม่เอง นะครับคุณแม่ ประมวล รสหอมพร้อมทั้งลูกๆทุกท่านนะครับในนามของคณะเจ้าภาพและลูกหลานต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคณะ ท่านประธานนะครับ พิธีกร นะครับพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับที่ทราบข่าวก็ได้มาร่วมงาน ที่ได้ เห็นรอเพื่อศึกษา ที่ รถรับส่งนะครับคนขับรถรับส่งของครับ